สวัสดีครับทุกคนนะครับผม วันนี้มาเจอกับจายหนุ่มเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือเมนูน้ำพริกอ่องปลาดุกนะครับผม <laughs> สุดบ้านๆของจายหนุ่มมาอีกแล้วนะครับผม นี่ครับปลาดุกเนาะครับผม ต้องใส่ตอนน้ำเดือดๆแล้วเนาะ ใส่ลงไปนะครับผม น้ำพริกอ่องปลาดุกนะครับผม นี่ง่ายๆแล้วเนาะ นี่ ทีนี้ก็ใส่ปลาดุกลงไปนะครับผม รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องนะครับผม หลังจากที่จายใส่ปลาดุกลงไปเนาะ ตอนนี้ปลาดุกก็สุกได้ที่แล้วนะครับผม มาดูกันเนาะพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง สุกแล้วนะครับผม โอ้ย หิวข้าวแล้วเหรอเนาะ จายจะเอาไปทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ ทีนี้ก็ได้น้ำพริกอ่องสุดเด็ดนะครับผม ไปทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วแหละเนาะครับผม ทีนี้จายก็จะปิดไฟแล้วเนาะพี่น้องนะครับผม หิวข้าวเด้อพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆนำกันนะครับผม จายไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกให้ทุกท่านได้ชมเนาะครับผม เอาไว้คลิปต่อไปนะครับ แต่ทีนี้ก็ตามด้วยผักชี ต้นหอมผักชีเหมือนเดิมนะครับทุกท่าน หอมเต็มบ้านเลยนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผม ขอตัวลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อน นี่นะครับผม หน้าตาเนาะครับผม น้ำพริกอ่องนะครับ ปลาดุกนะครับผม ปลาดุกนะครับผม ลาไปก่อนนะครับทุกท่านนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ก็เอาน้ำพริกอ่องมาฝาก เอาหน้าตาของน้ำพริกอ่องมาฝากแล้วเนาะครับผม สุดบ้านๆคือเก่านะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ